ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะว่าหลังจากที่เจอร่างคุณแตงโมแล้วเอามือจับเสื้อไว้เนี่ยค่ะรั้งเสื้อ
เขา เขาเรียกว่าลัง
อ่ารั้งเสื้อไว้ค่ะ
ต้องรู้สถานการณ์ตอนนั้นก่อนว่าทำไมถึงต้องลังเสื้อไว้ เนื่องจากสาเหตุเมื่อกี้นี้แจ้งไว้แล้วนะฮะ
แล้วเมื่อกี้เราอ่านอะไรค่ะแล้วได้มีการตะโกนเรียกกู้ภัยที่อยู่ตรงนั้นไหมคะหรือว่ามีอยู่ด้วยกันกับเรา
อ๋อไม่ ตะโกนไม่ได้ยินหรอกครับ ตรงนั้นมันไกลอย่างน้อยต้องมีถึง มีถึงอย่างน้อยสี่ร้อยสี่ร้อยเมตรได้
อ่ะแล้ว
เพราะว่าผมส่งสัญญาณโดยการบีบแต่
อ๋อ
ยาวๆ
ใช้เวลานานไหมครับกว่ากู้ภัยจะเข้ามาถึงจุดที่พบร่าง
ไม่เกินที่ผมให้การกับเอสไอไม่เกิน ไม่เกินสักยี่สิบวิ
อืมครับ
เดี๋ยวพวกคุณช่วยตั้งใจเขียนให้ วันนี้จริงๆแล้วกลับมานี่
กลับแป๊บเดียว
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะ
อ๋อ
เออเพราะว่า
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณตไม่ไม่ถามว่า วันนี้กลับมาไม่ให้สัมภาษณ์อะเพราะสัมภาษณ์ทีไรไปเปิดประเด็นใหม่ๆ แล้วก็ไอ FC ทั้งหลายก็มาบูลลี่กัน
อืม
ไม่เคย ไม่เคยชมเลย
ครับ
<laughs> ตั้งแต่เกิดเรื่องแตงโมมาสามปี ไม่เคยชมผมไม่เกินห้าคนซะเลย ผมก็ตรวจดูนะ มีแต่ว่ามีแต่ด่ามีแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร นี่เราพูดถึง
ครับ
เหตุเหตุและผลคืออะไรใช่ไหม
ครับ
อืม
ที่อ่ะที่เข้าไปโอ้โหหกชั่วโมงได้
หกชั่วโมงเต็ม
หกชั่วโมงได้อ่ะ
ผมมา ผมมาถึงนี่สิบโมง
ครับอืม
สิบโมงเช้า
ครับทางเจ้าหน้าที่สอบถามในประเด็นไหนบ้าง
ละเอียดมากกว่าสน
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็น
ครับ
ละเอียดกว่าสนนนทบุรีเนี่ยเขาสอบผมสามชั่วโมงเต็ม ที่นี่หกชั่วโมง
ครับอืม
ครับ
ถามในประเด็นไหนเป็นพิเศษหรือละเอียดตรงประเด็นเรื่องไหน
ก็ประเด็นที่สื่อต่างๆที่ลงข่าวว่าปัญหามันคืออะไรนั่นคืออะไรอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นเชือก อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะฮะอย่างเชือกแล้วอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น เราไปจับหงายหน้าดูหรือเปล่า
ครับ
แล้วจับเพราะอะไรมีเชือกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น ตอนนี้ผมก็ต้องถามคุณว่า ถ้าอยากจะถามก็ให้ถามมาทีละข้อนะฮะวันนี้ผมก็ตั้งใจตอบนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวพวกคุณช่วยตั้งใจเขียนให้ดีด้วย คือเขียนให้ดีคือในที่นี้ไม่ยังไม่ต้องชมผมหรอก
ครับ
เขียนให้ถูกต้อง
อย่างอย่างเรื่องแตะต้องศพในเสียผมก็คือยังยืนยันว่า
ผมล้างณเวลานั้นน้ำกำลังลงและลมแรง แล้วเจอคุณแตงโมเนี่ย แตงโมเขาจะลอยเข้าตรงแพลตฟอร์มท้ายเรือผม ผมต้องเอามือล้างไม่ใช่ดึง
ครับ
หรือหรือเปิดหน้าหรืออะไร ถ้าผมไม่จับเวลานั้น รู้รู้จักแพลตฟอร์มใช่ไหมฮะท้ายเรือตรงท้ายเรือนะฮะ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้น คุณแตงโมเขาจะลอยเข้าตรงท้ายเรือผม
ครับอื ลักษณะตรงจุดที่เราจับเราจับตรง
จับตรงเสื้อของคุณแตงโมตรงแผ่นหลังนะฮะ
สัมผัส ครับ
ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นดับเครื่องยนต์ไหมคะ
ดับไปต้องนานแล้วครับเพิ่งลอยๆมาเรื่อยๆ
ค่ะจริงๆ ถ้าไม่ได้ดับเครื่องเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่ใบพัดของเราเนี่ยจะไปโดนร่างของพี่โม
ไม่สิทธิ์ห่างเป็นเมตรเลย
เป็นอ๋อ
เพราะเรือเราเป็นเรือ inboard
อืม
เรือคุณแตงโมที่เจออุบัติเหตุน่ะ หรือเจออะไรกันแล้วแต่นะฮะเป็นเรือ outboard
อ๋อ
ซึ่งไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
แล้วจากการที่เสี่ยเห็นสภาพร่างของพี่โมเนี่ย คิดไหมว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ
ไอ้ตรงไหนสิ่งไหนที่ผมไม่รู้
ก็ทั้งทั้งเห็น
สิ่งไหนที่ผมไม่รู้ ผมไม่ขอตอบนะ
อ๋อเอาตามสัญชาตญาณเราได้ไหมคะว่า
ไม่ได้สัญชาตญาณอาจจะผิดได้
อืมแต่รู้สึกเอ๊ะเอ๊ะบ้างไหมคะหรือว่าเฉยเฉย
ไอ้ตรงนั้นไม่ขอตอบดีกว่า เพราะเราไม่มีเหตุผลพอที่จะจะตอบว่าขาวหรือดำ
ๆได้ค่ะเสี่ย
เสียค่ะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะว่าหลังจากที่เจอร่างคุณแตงโมแล้วเอามือจับเสื้อไว้เนี่ยค่ะรั้งเสื้อ
เขา เขาเรียกว่าลัง
อ่ารั้งเสื้อไว้ค่ะ
ต้องรู้สถานการณ์ตอนนั้นก่อนว่าทำไมถึงต้องลังเสื้อไว้ เนื่องจากสาเหตุเมื่อกี้นี้แจ้งไว้แล้วนะฮะ
แล้วเมื่อกี้ก็อ่าอะไรค่ะแล้วได้มีการตะโกนเรียกกู้ภัยที่อยู่ตรงนั้นไหมคะ หรือว่ามี
อ๋อไม่
ด้วยกันกับ
ตะโกนไม่ได้ยินหรอกครับ ตรงนั้นมันไกลอย่างน้อยต้องมีถึง มีถึงอย่างน้อยสี่ร้อยสี่ร้อยเมตรได้
อ่ะแล้ว
เพราะว่าผมส่งสัญญาณโดยการบีบแต่
อ๋อ
ยาวๆ
ใช้เวลานานไหมครับกว่ากู้ภัยจะเข้ามาถึงจุดที่พบร่าง
ไม่เกินที่ผมให้การกับเยสไอไม่เกิน ไม่เกินสักยี่สิบวิ
อืม
เพราะว่าเราส่งสัญญาณไปแล้วอะ
ครับ
กู้ภัยเขารับความรู้สึกเก่ง
ครับ
เขาได้ยินเสียงที่ปกติปุ๊บเนี่ยเขาก็ก็วิ่งมาเลย ครับ
ขอย้อนย้อนไปจังหวะที่พอลอยลำเรือไปไปตรงบริเวณนั้น
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม ผมอยากจะให้คุณตั้งคำถามผมตอบดีกว่าแต่ถ้าเล่าเนี่ย
ครับ อ่าอ่าเดี๋ยวมันจะยาว
มันจะนานนะ
ครับ จังจังหวะที่ลอยเรือเข้าไปตรงนั้น
โอ้
เราไปหยุดอยู่ตรงจุดนั้นเลย หรือว่าเราเห็นสังเกตอะไรก่อน จนดับเครื่องยนต์นะ
อ๋อ คุณต้องถามอย่างนี้ ถ้าคุณจะถามไอ้ตรงจุดเนี้ย คุณต้องถามบอกว่าเรือผมเนี่ย ผ่านหน้าพิบูลสงครามไปแล้ว
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย อ่า ก็วิ่งไปสัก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 กี่เมตรนะสามสิบเมตร
ครับ
แล้วผมก็เจอมองเห็นแล้ว เพราะว่าเรายืนขับเรืออยู่มันสูงใช่ไหมฮะ
ครับ
เรานึกว่าเป็นตุ๊กตาหมีที่เขาทิ้งเอาไว้
อ่ะ
คนนี้เขาทิ้ง
ครับ
นะฮะทิ้งจมในน้ำไว้
ครับ
แต่ทีนี้วิ่งไประยะหนึ่งเนี่ย อีกสักประมาณสักยี่สักร้อยกว่าเมตรเนี่ย ก็เจอเห็นเป็นร่างคุณนางโม
อืมลักษณะคว่ำหน้า
ลักลักลักษณะความหน้าอยู่
ตอนนั้นเราเร่งเรือไปหาเลยนะคะ
อ๋อไม่ได้ไม่ก็ไม่ได้เร่งอะ เพราะว่าเขาอยู่นิดเดียวแล้วเราวิ่งปกติอยู่แล้ว
อ๋อ เหมือนมีคนถ่ายคลิปได้ว่าเรือเราแบบวิวเหมือนวิ่งไป
อ๋อ ไอ้ที่วิ่งอย่างนั้นเนี่ย นั่นหมายความว่าขณะที่วิ่งจากสะพานพระรามเจ็ดมาแวะทักทายกับพวกพี่ๆร่วมด้วยช่วยกัน อยู่ท่าพิบูลสงคราม
อ๋อคลิปอันนั้นยังไม่ได้คลิปตอนที่เห็นร่าง
ไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นวิ่งไปปุ๊บเนี่ย ผ่านพิบูลสงครามไปแล้วเนี่ยเราถึงชะลอเรือ
อืม
ครับครึ่งหนึ่งของความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเทียบเป็นรถนะ
ครับ
ถ้าเราเทียบเป็นไมล์นี่เราจะเทียบยากหน่อย
พอจังหวะที่เอาเรือไปเทียบแล้วตรงท้ายทอยเห็นว่าสังเกตเห็นโคลนลักษณะของโคลนที่เห็นตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ทางดีเอสไอเขาก็ถามเหมือนกันนะฮะว่าเราอะลักษณะคุณแตงโมเป็นยังไง เราก็บอกว่าเห็นตรงท้ายตรงตรงตรงหลังศีรษะ
ครับ
ท้ายทอยหลังแล้วก็สะโพกนะฮะซึ่งแขนและขาเรามองมองไม่เห็นจมอยู่ในน้ำ
ตรงท้ายทอยแล้ว
ท้ายทอยมีโคลนป้ายอยู่นิดนึงติดติดขี้โคลนอยู่หน่อยนะฮะครับ
ครับ ลักษณะของโคลนเป็นยังไงฮะแห้งหรือเปียก
แห้งครับไอ้ครับเปียกครับขอโทษนะเมื่อกี้นี้ เป็นลักษณะโคลนที่ใหม่อยู่
อืม
ครับ เป็นเทาดำ
ครับ แปลว่าสันนิษฐานได้ว่าเพิ่งน่าจะเพิ่งลอยขึ้นมาได้ไม่นาน
ใช่ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น เนื่องจากสาเหตุว่าตอนนั้นเนี่ย อุณหภูมิมันสูง
ครับ
ร้อนมาก ถามว่าทำไมหน่วยร่วมร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย ไม่เจอออกมาเป็นร้อยลำ
ครับ
อืมอืม
ไม่ได้ว่าเขานะฮะ เขาทานข้าว
อ๋อเป็นจังหวะทานข้าว
เขาจังหวะทานข้าวอยู่ที่และอยู่ที่โป๊ะพี่บุญสงครามหมด เรือแต่ละลำไม่เคยออกเลย ผมไม่เคยเห็นมีออก ผมเห็นเรือพี่ชายคุณแตงโมอะแค่ลำเดียว
อืม
ถามว่าทุกทุกวันนี้ก็ยังพูดว่าไอ้เรือเป็นร้อยลำไม่ไม่เจอแล้วทำไมผมออกมาแป๊บเดียวถึงเจอใช่ไหมฮะ
อืม
มันเป็นเยี่ยงนี้เอง
แล้วเสี่ยคะเออถ้านับตั้งแต่เสี่ยเอาเรือออกจนเจอร่างของคุณแตงโมนี่ประมาณกี่นาทีอะคะ
ไม่เกินสิบห้า
ไม่เกินสิบห้านาที
ออกมาจากทางฝั่งตรงจรัญ92
จรัญเก้าสิบสองตรงข้ามรัฐสภาใหม่นะ
ประมาณ 15 นาที
ใช่
วันนี้สบายใจขึ้นไหมฮะได้เข้ามา
จริงๆแล้วความรู้สึกวันนี้ออกจากบ้านอะมาที่ดีเอสไอเนี่ยกะว่าจะไม่สัมภาษณ์นะฮะพักพวกเขาบอกว่าให้เงียบไว้น่าจะดีกว่า
อืม
แต่ทางพี่ดีเอสไอเนี่ยเขาบอกว่ามีอะไรพูดไปได้เลย ตอนนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เวลาที่เหมาะสมแล้ว เพราะสามปีที่แล้วผมก็ไม่ได้ออกสื่อ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่สื่อหลายสำนักนะฮะเรียกผมออกผมก็บอกว่าขอบายแล้วกัน
เสี่ยรู้จักใครบนเรือบ้างไหมคะทั้งห้าคน
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลย เพราะว่าพี่ปอเองเขาก็ไฮโซปอเขาก็เล่นเรือเหมือนกันเสี่ยเสี่ยเองก็เล่นเรืออะไรเงี้ยไม่เคยผ่านแถวนั้นแบบไม่เคยรู้จักอะไรกันเลยใช่ไหม
เพราะโดยส่วนใหญ่มันเป็นกลุ่มๆ
อ๋ออยู่กันคนละกลุ่ม
อยู่เป็นกลุ่มคนละกลุ่มกัน
ค่ะ แล้วไอ้ซอยจรัญ92เสียพอทราบไหมคะว่าตอนนี้มันมีคลิปเจ้าปัญหาอยู่ว่าพี่แตงโมไปเหมือนปรากฏตัวอยู่ในจรัญ92
วันนั้นอันนี้ไม่ทราบ
ตอนนั้นเมื่อสามปีที่แล้วตรงนั้นเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าลานไอซ์สเก็ตจริงไหมคะ
ไม่ทราบ
อ๋อไม่รู้เลย
ผมมาที่หลัง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ เรือลำนั้นที่เสียใช้หาพี่แตงโมค่ะ ยังอยู่ไหมคะหรือขายไปแล้ว
ขายไปแล้วครับ
อ๋อ เออขอถามได้ไหมทำไมขาย
ครับได้
ทำไมขายอะไรอย่างเงี้ย
เบื่อครับ
อ๋อ
ผมเบื่อคนเบื่อง่าย
อ๋อ
ซื้อมาสี่ล้าน ผมจะบอกเสริมนิดนึง มีคนบูลลี่ว่า <laughs> ไม่อยากจะบอกชื่อ เดี๋ยวคุยกันไปคุยมาอีกเรือผมซื้อมาสี่ล้าน ผมขายไปสามล้านห้าขาดทุนไปห้าแสน
ค่ะ
แล้วก็มือสองก็ขายต่อไปมือที่สามแต่มือที่สามผมไม่รู้นะฮะครับ เรือผมซื้อมาสี่ล้าน ขายไปสามล้านห้าไม่ได้รีบคงรีบขายครับแล้วไม่ได้ขายถูกๆด้วย ขาดทุนแค่ห้าแสนถือว่าขาดทุนน้อยที่สุดในการเล่นเรือครับ
ถ่ายหลังจากที่มีการหาร่างนานไหมคะ
โอ้จำไม่เคยได้แล้วนะ
เป็นเป็นหลักเดือนหรือว่าหลักปีคะเสีย
โอ้หลักเดือน
อ๋อ มันเจอเหตุการณ์นั้นก็เลยไม่อยากเล่นแล้วเรือ
อ๋อไม่ไม่เกี่ยว ผมก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร แต่คือเราเล่นแล้วเราก็ถึงระยะเวลาผมเป็นคนชอบซื้อขายซื้อขายเล่นแล้วก็บางทีซื้อเช้าขายเย็นก็มีนะ เคยเห็นไหม <laughs> ซื้อเช้าขายเย็น
เสียเป็นนักธุรกิจอะเนาะก็เข้าใจได้ว่าอาจจะซื้อมาหาไป
ครับ ไม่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 ใช่กำไรเรื่องพวกนี้นะไม่ใช่กำไรเรื่องพวกเรือ ไม่ใช่ มีแต่ขาดทุนอย่างเดียวครับ
เจ๊คะเมื่อสักครู่ที่หนูมีโอกาสได้คุยกับคุณอัจฉริยะเขาบอกว่าเขาอยากจะขอตรวจสอบเรือลำนั้นได้ไหมคะ
เรือไม่ใช่ของผมละ
แต่ว่าขายไปสามทอดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งทอดที่สามไม่รู้อยู่กับใคร
ไม่ทราบแล้วครับ
มีอะไรอยากจะฝากไปถึงทางคุณอัจฉริยะหรืออาจารย์ปานเทพไหมฮะวันนี้เราเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว อยากจะฝากอะไรถึงเขา
เขาไม่ได้เข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจผู้อย่างนั้นก็ไม่เคยถูกนะฮะจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาให้ข้อมูลเสริมบางส่วนนะความบริสุทธิ์ไอ้คำว่าให้ความบริสุทธิ์ใจเนี่ยสำหรับผู้น่าสงสัยหรือผู้ต้องสงสัยนะฮะ
อ่า วันนี้เดินทางมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แล้ว อยากจะฝากอะไรบอกถึงคุณอัจฉริยะกับอาจารย์ปานเทพไหมฮะ
ใช่ อ๋อผมไม่เคยมีอะไรกับสองคนนี้ ไม่ได้ติดใจอะไรกับสองคนนี้เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ว่าพวก FC ทั้งหลายที่มูลลี่ผมอยู่ในอยู่ในสื่อต่างๆนะว่าผมหรืออะไร ไม่ไม่โกรธนะ ไม่เกลียด ไม่เครียดไม่แค้น แล้วสำหรับอาจารย์สองคนที่เมื่อกี้นี้คุณพูด ผมก็ไม่รู้อะไรที่จะจะพิเศษไม่มีอะไรพิเศษเลยเขาก็ทำทำหน้าที่ของเขา ผมก็ทำหน้าที่ของผม แต่หน้าที่ของผมไม่มีผลประโยชน์ มีแต่ให้สังคม แต่หน้าที่ของใครที่มีผลประโยชน์พวกคุณก็ไปคิดเอาเองแล้วกัน คุณจะว่ากล่าวร้ายให้คนอื่นเสียหาย แล้วคุณได้ผลประโยชน์ คุณคิดว่าวันนี้ คุณเป็นมนุษย์เราใช้ได้ป่ะ ใช้ไม่ได้ใช่ไหมแค่นั้นเนี่ย
เสียคะตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาเราได้รับความเดือดร้อนตรงไหนบ้างคะหลังจากที่เรามาช่วยเหลือแล้วเราโดนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ค่ะ
อ๋อไม่ได้รับความเดือดร้อนหรอกครับ เพราะว่าเราถือว่า เราถือว่าถ้าเราทำความดีแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นหรอกว่าคนจะชมหรือคนจะแช่ง ถ้าความดีนั้นมันไม่ผิด แต่ถ้าความดีนั้นมันผิด หรือมันย้อนแย้งอะเขาจะแช่งหรือเขาจะเขาจะชมกันเรื่องของเขาไม่เกี่ยว ผมยืนอยู่ตรงสายกลาง
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ยืนยันว่าเสี่ยไม่เคยพูดคำว่าเอามือไปจับเชือก
อ๋อคลิปนี้ผมก็ดูนะฮะ ผมยังยิ้มเลยฮะว่าเขาเขาแต่งเติมเทปเสียง
แต่ว่ามันเป็นสำนักข่าวมติชนเขาสำนักข่าวเขาจะดัดแปลง
ผมผมไม่ได้ว่าว่าจุดนั้นผมว่าที่ผมได้ยินใน TikTok ก็แล้วแต่ในสื่อก็แล้วแต่
เขาเอามาจากสำนักข่าวเลยอะเสี่ยเสี่ยจำวันนั้นได้ไหมที่สัมภาษณ์กับมติชนพอจำได้ไหมคะ
ได้ทำไมไม่ได้ผมผม
แต่ไม่เราไม่ได้พูด
มติชนหนึ่งแล้วก็ไทยรัฐหนึ่ง
อ่า
ผมจำได้ที่เขานั่งในเรือผมล่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
เออ
แต่วันนั้นเสี่ยไม่ได้พูดคำนี้เลย
ไม่ได้พูดเลยครับ ยืนยัน ผมว่าผมเอามือเอามือจับเสื้อ ไม่ใช่จับเชือก
อ๋อ
เอามือจับเสื้อ
แล้วแล้วเหมือนมันมีคลิปที่เสี่ยไปให้สัมภาษณ์กับช่องยูทูบเบอร์อื่น
เออ
ๆด้วย วันนั้นน่ะ ว่ามีการพลิกหน้า
อ๋ออยู่
มีการพลิกหน้าเขาบอกเงี้ย เพื่อให้จำได้ มันมีปรากฏคลิปอันนั้นด้วยเหมือนกัน
ไอ้คลิปอันนั้นผมก็เห็น
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ไม่รู้สื่ออันไหน แต่ผมไม่ได้ออกสื่อนะตั้งแต่สามปีที่แล้วที่เกิดเรื่องคุณแตงโมขึ้นมา
ค่ะแล้ว
เกิดเรื่องคุณแตงโมขึ้นมา ผมยังไม่ได้ให้ใคร
เหมือนเขาน่าจะสัมภาษณ์วันแถวแถวละแวกวันวันนั้นนะคะแต่ว่าเป็นยูทูบเบอร์รายอื่นๆ
ไปออกสื่อที่
ไม่ใช่สำนักข่าวแล้ว แต่ว่าเหมือนเขาถามเสี่ยว่าพี่เสี่ยจำได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเสี่ย
อ๋อ อ๋อที่บอกว่าเอามือเนี่ยงัดหน้าขึ้นมา
อ่ะ ใช่พลิกพลิกหน้าใช่ไหม
แล้วแล้วคุณเห็นคลิปไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหมผมก็ไม่เห็น
ใช่ แต่แต่เสี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไป
ป่าผมก็ไม่เห็น
แต่ได้ไม่ได้
แต่อย่างนี้สิถ้าเราเห็นก็คือเราเห็น
อ่า
ก็เราไม่เห็น <laughs> เราจะให้ตอบว่าเห็นหน้าได้ยังไงใช่ไหม
ค่ะ และที่บอกว่าแตงโมอยากขึ้นเรือเราอ่ะคำประโยคนี้อะค่ะ
อ้าวโอเค
ค่ะ
โอ้ยคนที่จะเชื่อก็เชื่อคนที่ไม่เชื่อก็ไม่ว่านะฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้มันจะยาวนิดหนึ่งนะมันจะเป็นหนังเกาหลีแล้ว <laughs> มันจะยาว คืออย่างนี้เอาสั้น ๆ นะ
ค่ะ
เออผมตื่นประมาณตีห้าทุกวัน บ้านผมมีโรงยิม
เสี่ยมองกล้องนี้เลยค่ะ
มีสระว่ายน้ำอยู่ที่ มีสระว่ายน้ำอยู่ที่บ้านนะฮะบริเวณบ้านพอดีผมตื่นที่ห้าเนี่ย
ค่ะ
พอดีเดินขณะที่กำลังเดินอยู่ คุณแตงโมก็มาโดนใจโดนจิตกับเรานะโดนจิตโดนใจเรา ผมก็เอ๊ะคุณแตงโมมาทำอะไร แต่ไม่ได้พูดออกมานะฮะเพียงแต่ว่าเขาส่งจิตมาแล้วเขาส่งจิตไปว่า เอ้ยคุณแตงโมมาทำอะไร เดี๋ยววันนี้ผมประชุมเสร็จแล้วเนี่ย ตอนบ่ายโมงเดี๋ยวผมลงไปหานะ ถ้าคุณอยากจะเจอผมให้ผมเจอง่ายๆสิไอ้คำนี้ผมยังสงสัยว่าผมนึกพูดขึ้นมาได้ยังไง นึกพูดมาเพราะว่าคุณแตงโมมาโดนใจเรา ถ้าคุณอยากจะเจอผมให้ผมเจอง่าย ๆสิก็แค่นั้นเอง ใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ว่าอะไร
อืม
อันนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนแต่ละบุคคลนะฮะ
เอ๊ะแต่ว่าเสี่ยเนี่ยไม่เคยรู้จักพี่แตงโมมาก่อนเลยแต่ตอนที่เขามาโดนจิตโดนใจเรา
ดาราคนไหน ดาราณวันนี้ดาราทุกคนในจอทีวี หรือในหนังผมยังไม่รู้จักเลย
ใช่ใช่แต่ว่าวันนั้นทำไมเราถึงวิคนนี้แตงโมแน่เลยทั้งที่เราไม่เคยรู้จักดารามาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสี่ย
เพราะผม เขาเรียกว่าอะไรคุณ ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ เหมือนกับคุณเอาปากกาขีดลงไปในกระดาษคล้ายๆอย่างนั้น มันปรากฏขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับนั่งสมาธินะคุณ ไม่เกี่ยวกันกันเรื่องกัน
เขาเขาปรากฏมาเป็นในจิตหรือมาเป็นตัว
มาโดนใจ รู้จักคำว่าโดนใจไหม
อ๋อดวงใจ
รู้จักโดนใจไหม
ก็คือไม่ได้มาเห็นเป็นรูปร่างหน้าตา
ไม่ใช่
มาดวงใจ
เอ่อโดนใจนั่นแหละ
แปลว่าก่อนแปลแปลแปลว่าก่อนหน้านี้ก็คือดูข่าวเสพข่าว
ไอ้
ว่าเอ้ยมีดาราตกน้ำมีส่วนไหมฮะ แล้วมันทำให้จังหวะนั้น
บางมากฮะคำถามเนี่ยเพราะข้อที่หนึ่งเนี่ย ดาราตกน้ำดาราแต่ละคนทุกวันนี้ผมยังไม่รู้จักชื่อเลยว่าดาราอะไรบ้าง เพราะผมไม่ได้อิงกับดารา <laughs> นะฮะ <laughs> ผมไม่ได้ดูหนังดูละครเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนดาราว่าคุณแตงโมตกน้ำเนี่ย ผมไม่ได้อินไซต์เข้าไปถึงขนาดนั้นนะฮะ แต่เราดูข่าวตอนเช้าทุกวันเราก็ได้ยินได้ฟัง แต่เราก็ไม่ได้อินไซต์เข้าไปครับ
แต่หลายคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าในเมื่อเสี่ยไม่ได้ติดตามข่าวสารแล้วก็ไม่ได้ติดตามในเรื่องของดาราเลย แล้วเสี่ยจำภาพของคุณแตงโมได้อย่างไรคะซึ่งเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลย ที่จะจำว่าดาราคนนี้หน้าตาเป็นยังไง
ไม่ค่อยเขาก็ออกสื่อโทรทัศน์ ออกสื่อทุกใน TikTok ใน YouTube ก็มี ภาพของคุณแตงโมเวลาเสียชีวิตอะออกสื่อทุกสื่อ ใช่ไหมฮะ ผมมีทั้งมือถือ ผมมีทั้งโทรทัศน์ดูตอนเช้า ดูเดียวก็เห็นแต่ เราเจอคุณแตงโมที่อยู่ในน้ำครั้งแรกเนี่ย ผมถามพวกคุณหน่อย มีศพที่อื่นอีกเหรอที่ลอยวันนั้นน่ะ ถ้าเราเห็นศพปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องอุทานขึ้นมาว่า เนี่ยคุณแตงโม อื่นแล้วว่ามีศพคนอื่นเขาลอยมา มีป่ะ ไม่มีอะใช่ไหมฮะ
ถามเสี่ยนิดนึงค่ะ นอกจากเคยสื่อจิตโดนจิตกับพี่โมได้แล้ว กับคนอื่นหรือกับเหตุการณ์อื่นๆ เสี่ยเคยสื่อกับใครได้บ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีนะ เนี่ยฉลาด คือกับเพื่อนๆเนี่ย เวลาเขาเสียชีวิตอะเขาบางทีเขามาเข้าฝันเรานะมาเข้าฝันเราขอให้เราช่วยเหลือในด้านการเงินเขา โดยที่เรารู้ก่อนล่วงหน้าเลยว่า ผู้ชายเพื่อนผมคนนี้เขาอยู่โรงพยาบาล ก็เป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกแต่ยังไม่เสียชีวิต แต่เขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาล ผมก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยม แต่เขามาเขาเสียคืนนั้นเลยเขาเสียคืนนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาโกนหัวซะเหม่งเลยใส่ชุดขาว แต่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เขาก็มาเข้าฝันผมอย่างเงี้ยนะ ผมยังบอกน้องชายก็เลยว่าไม่ต้องไปเยี่ยมแล้วล่ะ <laughs> เขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เขาโกนหัวเหม่งแล้วใส่ชุดขาวมาด้วย แล้วผมก็ต้องเอาเงินสองหมื่นเนี่ยไปช่วยในงานศพเขา
อืม
ถ้าอย่างนี้แล้วไม่ให้เราเชื่อไม่รู้นะ อันนี้เรา เราพูดในสิ่งที่คนอยากจะเชื่อนะ คนไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาว่าผมนะ
แสดงว่าเราเป็นคนมีสัมผัสที่หกมี sixth sense บ้างบางที
มันไม่ใช่ครั้งเดียวสองครั้งมันก็มีเยอะนะ เพื่อนผมแต่ละเพื่อนผมสองคนที่เสียไปเขาก็เป็นอย่างเงี้ย มาขอให้ผมช่วยเหลือเรื่องการเงิน
อ๋อ
โดยที่เขามาปรากฏร่างเนี่ย ในฝันนะ เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แล้วผมก็ไปบอกพยาเขาถูกด้วย
อืม
แต่ไอ้หวยสามตัวนี้ไม่เคยมาสักที
แสดงว่าคือลึกๆกับเสี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมจิตใจดีชอบช่วยเหลือใช่ไหมคนถึงได้อยากมาให้เสี่ยช่วยเหลือหรือว่ามาปรากฏตัวให้เสี่ยเห็นบ่อย
ครับ ข้อนี้เป็นคำถามที่ดี เราเป็นมนุษย์ทุกวันนี้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยากมาก การดำรงชีวิตก็ยาก จะรวยหรือจะจนเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำความดีวันละอย่าง ความดีวันละอย่างทำความดีวันละอย่างเนี่ย แม้กระทั่งคิดดี นั่นก็หมายความว่าทำความดี ให้ทุกคนเนี่ยทำความดีวันละอย่างก็พอนะไม่ว่าเราจะจนหรือเราจะรวยเนี่ยทำได้ทั้งนั้นครับ
ๆค่ะ หลังจากเจอพี่โมแล้วเขามีมาดนจิตดนใจขอบคุณอะไรเราอีกไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
อ๋อเจอแล้วก็คือจบเลย
จบเลยนะ
ไม่ได้ขอบคุณแล้ว
ครับผมศาสนาพุทธด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่คริสต์
หลายคนแบบว่าตีข่าวกันครึกโครมไปเลยว่าเราหนีไปต่างประเทศแล้วปิดบ้านแล้วเห็นข่าวบ้างไหมคะ
ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็เราไม่โกรธเขาเราจะไปเป็นไรเขาไม่เป็นไรก็จะว่าวันนี้หลังจากผมให้ข่าวไปแล้ว ถ้าเราไปเขียนแล้วไปลงยังไงก็แล้วแต่นะ ถ้ามีมูลลี่มาอีก ผมก็ไม่โกรธหรอกไม่เป็นไรเราก็ให้อภัยกัน เวลาเราจะมูลลี่ใคร เราจะว่าใคร ขอให้คนนั้นนะมีเหตุผลซะก่อน หลังจากเหตุผลแล้วเนี่ย คุณเข้าไปว่าเขาได้นั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญ
เสียคะก่อนที่จะเจอร่างก่อนหน้านี้เสียได้เคยไปลงเรือหรือว่าไปแล่นเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างไหมคะ
โอ้หลายปีแล้วหมายถึงว่าประจำชอบเรือ relax relax กับเรือ
แล้วอย่างวันที่ 24 นี้เสียได้ลงเรือได้แล่นเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาไหมคะ
ยี่สิบก่อนหรือหลังเดือนไหน
24 ที่เกิดเหตุอะค่ะ
วันเสาร์ใช่ไหมวันเสาร์ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ค่ะ น่าจะใช่ ไม่รู้เหมือนกัน 24อะค่ะ 24 กุมภาพันธ์ที่คุณแตงโมตกเรือค่ะวันนั้นเสียได้มีการไปที่ไหน
คุณกำลังจะพูดถึงว่าคุณแตงโมตกเรือถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่าผมไม่ได้ลง
ไม่ได้แล่นเรือเลยตรงนั้น
ยี่สิบสี่กุมภาหกห้าตรงกับวันพฤหัส
อ่าไม่ได้ไม่ได้ลงช่วงนั้นไม่ได้ลง
แต่ว่าก็คือลงบ่อยๆเป็นประจำอยู่แล้ว
ลงลงเดือนหนึ่งก็ประมาณสักสองครั้ง
คือ
สองหรือสามครั้ง
คือตอนที่เสียเห็นข่าวว่าคุณแตงโมตกเรือเนี่ยที่ต้องลงไปเป็นอาสาสมัครไปช่วยเนี่ยค่ะ เห็นจากไหนหรือว่าลงไปด้วยตัวเองเลยหรือว่ามีคนติดต่อมาให้มาช่วยคะ
ลงที่ตัวเอง
โอเคได้
คือตัดตัดก่อนที่จะตัดสินใจลงไปไปด้วยตัวเองก็คือเห็นคุณตังโมก่อน
ไม่ใช่
ก่อนหรือยังไง
ไม่ใช่ ที่เมื่อกี้นี้ผมให้สัมภาษณ์ไปไงคุณแตงโมมาโดนจิตโดนใจเรา นั่นคือสิ่งนั้นที่เราทำให้เราลงไปหา นั่นคือนั่นคือโจทย์ที่เราต้องตอบ
คือตอนแรกก็ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลง แต่พอเจอคุณตังโมมาดนใจก็เลยไป
อ๋อความคิดที่ตัดสินใจลงหรือไม่ลงไม่เกี่ยว ไม่ได้คิดว่าจะลงหรือไม่ลง โจทย์มันขึ้นอยู่กับคุณแตงโมที่เขามาโดนจิตโดนใจเราทำให้ผมต้องตอบโจทย์ตรงนั้นไป อันนี้อันนี้เข้าใจใช่ไหมเออ
ค่ะ ทุกวันนี้ยังเล่นเรืออยู่ไหมคะ หลังจากขายเรือลำนั้นไปแล้ว
อ๋อผมมีเรืออีกลำหนึ่งอยู่ที่บ้าน
ก่อนก่อนหน้านี้เคยไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลืออะไรนี้ที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหมคะ
อ๋อ
ไม่เคยเป็น คนเราจะทำความดีไม่จำเป็นต้องไปอาสาสมัครหรอกฮะ
ถือว่าครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะ
หมายความว่า
การลงไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือเนี่ย ตามหาคนตกน้ำเนี่ยแค่ครั้งครั้งนี้ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
โอ้ครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว ครั้งเดียวก็สามปีแล้วคุณ
อืมโอเคแล้วเนาะไม่กล้าทำความดีละ
เฮ้ยกล้าทำไมไม่กล้า กล้าทำความดี เราอะเหนียวแน่นไม่ต้องกลัวหรอก
ค่ะ โอเค
มีอะไรที่จะถามอีกไหมครับ
ไม่มีอะไร
ขอบคุณมากนะฮะ
โอเคขอบคุณครับ
ลงข่าวให้ตรงๆด้วยนะครับครับ